สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเผยเคล็ดลับในการดูแลมะนาวให้มีลูกดก ออกดอกดก และขั้วเหนียวแบบนี้ค่ะ ส่วนวันนี้เคล็ดลับที่เรานำมาฝากค่ะ เราใช้เพียงแค่หนึ่งสิ่งค่ะหนึ่งสิ่งจะมาช่วยทั้งบำรุงดินและช่วยเร่งต้น เร่งดอก ขั้วเหนียวค่ะ สารอาหารชนิดนี้ชื่อว่าผงดำค่ะ เรานำมาผสมกับน้ำและนำมาลดรอบโคนค่ะ ผงดำที่เราใช้วันนี้เราใช้ 1 ช้อนเล็กค่ะ หรือ 1 ช้อนโยเกิร์ตค่ะ ส่วนน้ำเราก็ใช้ 2 ลิตรค่ะ เราก็นำผสมให้เข้ากันเรียบร้อยค่ะ นำมาลดรอบโคนต้นมะนาวเลยค่ะ สูตรนี้จะมาช่วยปรับสภาพดิน ช่วยเพิ่มผลผลิต ทำให้ออกดอกดก ขั้วเหนียว และช่วยเร่งในการแตกรากค่ะ เพราะผงดำจะเป็นสารอินทรีย์ค่ะ จะมาช่วยปรับสภาพดิน ทำให้ดินร่วนซุยค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ค่ะ ทำให้เขาใบเขียว ใบงาม ต้นแข็งแรงค่ะ ค่ะ เรามาดูมะนาวของเราที่เรารดผงดำอาทิตย์ละ 1 ครั้งค่ะ อาทิตย์ละ 1 ครั้งก็ทำให้ดินดี ต้นพืชงาม และรากแข็งแรงค่ะ และผลมะนาวของเราก็ดกด้วยค่ะ และยังมาช่วยเพิ่มผลผลิตให้กับต้นมะนาวของเราด้วยค่ะ มะนาวดกมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นอีกหนึ่งสารอาหารค่ะ ที่เรานำมาแนะนำในวันนี้ค่ะ ผงดำจะหาซื้อได้ที่ไหน ก็สามารถหาซื้อได้ทางออนไลน์ค่ะ ผงดำก็มีหลากหลายยี่ห้อค่ะ ส่วนใหญ่ก็มีสารอาหารคล้ายๆกันค่ะ เราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ และอีกหนึ่งอย่างค่ะ ผงดำเราก็สามารถนำไปรดต้นพืชต่างๆ ไม้ผลไม้ประดับได้ค่ะ สรรพคุณเขาดีมากๆค่ะ ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆค่ะ ที่เรานำมาฝากในวันนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ